วิธีจุดธูปขอหวย จุดยังไงให้ดวงเฮง ช่วยเสริมดวงรับทรัพย์ น้อมกราบคติธรรมคำสอนพ่อแม่ครูบาอาจารย์ สวัสดีค่ะท่านผู้ฟังและกัลยาณมิตรทุกท่าน วันนี้ sasomboon_channel ขอนำเสนอเรื่องราวดีๆเช่นเคยค่ะ ก่อนที่จะไปรับฟังเรื่องราวดีๆ ฝากท่านผู้ฟังทุกท่าน กดติดตาม กดไลค์ กดแชร์ เพื่อเป็นกำลังใจและเป็นสะพานบุญต่อไปด้วยนะคะ วิธีจุดธูปขอหวยต้องจุดยังไง ขอหวยจากเลขธูปยังไง มาดูกันดีกว่าว่าธูปขอหวยจุดตอนไหนและมีวิธีขอหวยให้ถูกหรือเปล่า จะได้เปิดดวงให้เฮงยิ่งขึ้น สำหรับคนที่ชอบเสี่ยงดวง แสวงหาโชคจากเลขเด็ด ว่าเลขเด็ดงวดนี้จะออกอะไร คงสรรหาหลากหลายวิธีเพื่อให้ได้กันอย่างแน่นอน ซึ่งการจุดธูปเพื่อหาเลขธูปก็เป็นอีกหนึ่งวิธีที่ได้รับความนิยมมาก และมีหลายคนถูกหวยกันไปแล้ว แต่ของแบบนี้จะจุดกันสุ่มสี่สุ่มห้าไม่ได้ ถ้าอยากดวงเปิด sasomboon_channel มีวิธีจุดธูปขอหวยมาฝาก และสามารถเรียนรู้ไปพร้อมๆกันได้ที่นี่เลยค่ะ เราคงเคยเห็นแท่งสี่เหลี่ยมเล็กๆ รูปสี่เหลี่ยมผืนผ้าที่มาพร้อมลวดเล็กๆปักอยู่ตรงกลาง สิ่งนั้นมีชื่อเรียกแตกต่างกันไป ไม่ว่าจะเป็น ธูปเสี่ยงทาย ธูปพยากรณ์ ธูปเลขเด็ด หรือธูปใบ้หวย โดยปกติแล้ว ธูปเสี่ยงทายจะได้มาจากการซื้อธูปที่นำมาไหว้เจ้า ไหว้พระ และจะแถมมา แต่ในปัจจุบันก็มีขายแยก ซึ่งเราจะนำตัวเลขที่ปรากฏบนธูปนั้นไปเสี่ยงโชค เป็นที่มาของคำว่าเลขธูปนั่นเอง การจุดธูปขอหวย ไม่ใช่ว่าจะจุดกันเล่นๆตอนไหนก็ได้ แต่ควรเลือกวันเวลาที่เหมาะสม โดยวิธีการมีดังนี้ หนึ่ง จุดธูปสิบหกดอกในพื้นที่โล่งแจ้งไม่มีชายคา เงาไม้ หรืออะไรบดบังด้านบน และควรจุดในเวลากลางวัน สอง นำเงินจำนวนเก้าบาทจะเป็นเหรียญอะไรก็ได้ไปฝังไว้ในดิน สาม ตั้งนะโมสามจบแล้วกล่าวคำอธิษฐาน เมื่ออธิษฐานจบให้สวดบทสวดดังนี้ ปะโตเมตัง ปะระชีวินัง สุขโตจุติ จิตตะเมตะ นิพพานัง สุขโตจุติ ขอให้สัตว์โลกทั้งหลายในสามภพ จงพ้นจากภัยพิบัติและเคราะห์กรรมทั้งปวงเถิด สาธุ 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 เมื่อสวดจบ ให้ปักธูปลงบนดิน จากนั้น นำการจุดธูปเสี่ยงทาย แล้วนำเลขที่ได้ไปซื้อหวย คาถาเพ่งหวยหลังจุดธูปขอหวย คาถานี้สามารถสวดเพื่อขอให้เห็นเลข หรือขอสิ่งศักดิ์สิทธิ์ที่บ้านก็ได้ จะทำให้เห็นตัวเลขนำโชค หรืออาจชักนำพาลอตเตอรี่นำโชคก้อนใหญ่มาให้ก็เป็นได้ เริ่มต้นด้วยการตั้งนะโมสามจบ แล้วกล่าวบทสวดดังนี้ มะอะอุสีวัง อาจุตตัง พระอรหังจุติ โลกะอิทัง ยะทิระสังคังจุติจุติ โดยบทสวดนี้ ให้สวดทั้งหมดเก้าจบเพื่อเสริมโชคลาภ จากนั้นแผ่เมตตาให้แก่เจ้ากรรมนายเวร สำหรับวิธีการจุดธูปขอหวยแบบคนโบราณ ในสมัยก่อนนั้นไม่มีธูปเสี่ยงทายแบบปัจจุบัน จึงนิยมขอจากสิ่งศักดิ์สิทธิ์ทั้งหลาย ให้ช่วยดลบันดาลให้เกิดนิมิตฝัน แล้วนำความฝันนั้นไปตีเลขอีกครั้งหนึ่ง โดยมีวิธีการดังนี้ จุดธูปสามดอก สวดมนต์ไหว้พระตามปกติ จากนั้นจุดธูปเก้าดอก ไหว้สิ่งศักดิ์สิทธิ์ตามความเชื่อ เช่น จอมปลวก เสาตกน้ำมัน และรูปปั้นชูชก เมื่อไหว้เสร็จแล้วให้ท่องนะโมสามจบ ตามด้วยคาถาดังนี้ โลกุดาตารัง โลกุตตรังฉานัง โลกุตตรัง มะคังฉานัง โลกุตสติปัฏฐานัง มะคังฉานัง จากนั้นภาวนาขอหวย ให้สวดวนไปเรื่อยๆ จนจิตใจนิ่ง สมาธิแน่วแน่ ออกจากสมาธิแล้วเข้านอนปล่อยจิตให้ว่าง แล้วจะหลับฝันเห็นเลข นี่คือวิธีจุดธูปขอหวยแบบโบราณค่ะ ตามโบราณได้กล่าวไว้ว่า การจุดธูปขอหวย ขอโชคลาภ ไม่ควรจุดตอนไหนก็ได้ตามใจ แต่ให้จุดตามฤกษ์ดังนี้ เช่น คืนวันเพ็ญ ในวันเกิดของตัวเอง หรือวันเวลามงคลตามดวงชะตาตนเอง เรื่องของหวย การตีเลขเด็ด ต้องยอมรับว่าเป็นการเสี่ยงโชค ซึ่งย่อมมีทั้งผลลัพธ์แตกต่างกันไปทั้งสมหวังและไม่สมหวัง แต่หากมีความตั้งใจแน่วแน่ คิดดีทำดี เชื่อว่าสิ่งดีๆย่อมปรากฏผลเป็นการตอบแทนอย่างแน่นอน นอกจากวิธีการและเคล็ดลับของการจุดธูปขอหวย หรือธูปเสี่ยงทายแล้ว อย่าลืมท่องพระคาถาเงินล้านร้อยแปดจบ ซึ่งเป็นหนึ่งในบทสวดยอดฮิต เสริมดวงเฮง มารู้จักกับต้นตำรับพระคาถาเงินล้าน โดยหลวงพ่อฤาษีลิงดำ รวมไปถึงวิธีสวดคาถาเงินล้าน มีประวัติความเป็นมาอย่างไร เด่นและช่วยเรื่องไหนได้บ้าง พระคาถาเงินล้านใช้สวดเพื่อบรรเทาปัญหาด้านการเงิน เชื่อกันว่ายิ่งสวดมากเท่าไหร่ก็ยิ่งเสริมโชคลาภได้มากขึ้นเท่านั้น โดยเป็นคาถาที่ได้จากนิมิตขณะทำสมาธิของพระราชพรหมยาน หรือหลวงพ่อฤาษีลิงดำ แห่งวัดท่าซุงจังหวัดอุทัยธานีค่ะ โดยรวมเอาคาถามหาลาภของวัดพนัญเชิงจังหวัดพระนครศรีอยุธยา คาถาเงินแสนที่เกิดจากนิมิตเช่นกัน และคาถาพระปัจเจกพุทธเจ้า ของหลวงพ่อปานวัดบางนมโค จังหวัดพระนครศรีอยุธยา มาผูกเป็นคาถาเงินล้านค่ะ พระครูวิลาศกาญจนธรรมด็อกเตอร์ พระอาจารย์เล็ก วัดท่าขนุนจังหวัดกาญจนบุรี ได้เล่าไว้ว่า เมื่อคราวหลวงพ่อพระราชพรหมยาน หรือหลวงพ่อฤาษีลิงดำ เพิ่งมาอยู่วัดท่าซุง ปีพุทธศักราช สองพันห้าร้อยสิบเอ็ด การจะหาเงินแค่ร้อยเดียวเพื่อทำนุบำรุงศาสนา ยังถือเป็นเรื่องยาก ท่านจึงเริ่มต้นภาวนาคาถาพระปัจเจกกับพุทธเจ้าเป็นประจำ ทำให้มีความคล่องตัวขึ้น ตอนมาได้สวดคาถามหาลาภ สวดอยู่สามปี ทำให้วัดมีลาภมากขึ้น และท่านก็ได้คาถาเงินแสนมาสวด ส่งผลให้ปีนั้นวัดได้เงินแสนจากการทอดกฐิน ท่านจึงได้รวมคาถาทั้งสามเข้าด้วยกัน เรียกว่าคาถาเงินล้าน สวดภาวนาเป็นประจำ ปรากฏว่ามีเงินเข้าวัด รายรับดีขึ้นทุกทาง จากนั้นหลวงพ่อก็ได้พิมพ์คาถาแจกเป็นของขวัญปีใหม่ในปีพุทธศักราช สองพันห้าร้อยยี่สิบแปด ค่ะ คาถาเงินล้านหลวงพ่อฤาษีลิงดำ ได้รับมาจากองค์สมเด็จองค์ปฐม ถือเป็นคาถาศักดิ์สิทธิ์ ซึ่งอนุญาตให้พุทธบริษัทและพุทธศาสนิกชนใช้เป็นสาธารณะ เริ่มด้วยการนั่งหลังตรง พนมมือ ทำจิตใจให้สงบ แล้วสวดพระคาถาเงินล้านตามนี้ค่ะ เริ่มแรก ให้ตั้งนะโมสามจบ จากนั้นจึงเริ่มสวดพระคาถาเงินล้าน สัมปจิตฉามินาสังสิโม พรหมาจะมหาเทวา สัพเพยักขาปรายันติ ท่อนนี้มีอานุภาพปัดเป่าอุปสรรคที่ติดขัดให้หมดไป พรหมาจะมหาเทวา อภิลาภาภวันตุเม ท่อนนี้ขอพรหมและมหาเทพประทานลาภให้ เป็นส่วนที่มาจากคาถาเงินแสนค่ะ มหาปุญโญมหาลาโภภวันตุเม ท่อนนี้สวดให้เกิดบุญบารมีบันดาลให้เกิดลาภผลไม่ขาดสาย มิเตพาหุหติ เป็นส่วนที่คัดมาจากคาถาเงินล้านค่ะ พุทธมะอะอุนะโมพุทธายะ วิระทโย วิระโคนายัง วิระหิงสา วิระทาสี วิระทาสา วิระอิทิโย พุทธัสสะ มานีมามะ พุทธัสสะ สวาโหม ท่อนนี้เป็นคาถาพระปัจเจกพุทธเจ้า สวดเพิ่มทรัพย์ที่มีให้งอกทวีคูณค่ะ สัมปติฉามิ เพ่งเพ่ง พาพา หาหา รือรือ ท่อนนี้มีอานุภาพเร่งลาภให้บังเกิดผลเร็วขึ้นค่ะ การสวดคาถาเงินล้าน ควรสวดอย่างน้อยวันละเก้าจบเป็นประจำนะคะ ตอนไหนก็ได้ ไม่ว่าจะเป็นก่อนที่จะทำบุญให้ทานใดๆ หรือสวดก่อนที่จะเข้านอน หรือถ้าเป็นไปได้ ก็ควรเพิ่มการสวดเป็นวันละสามสิบจบ หรือถ้าตกระกำลำบาก ปัญหาวิกฤตมากๆ ให้สวดพระคาถาวันละร้อยแปดจบค่ะ แล้วจะเห็นทางออกของชีวิต อานุภาพของพระคาถาจะช่วยปัดเป่าอุปสรรค มีเมตตามหาลาภ ค้าขายดี เรียกเงินแสนเงินล้าน เร่งลาภผลให้มาเร็วขึ้น ที่สำคัญทำให้ผู้สวดมีแต่ความสุข เจริญรุ่งเรือง มีพลังงาน ทั้งกาย วาจา จิตใจ ทำให้ดึงดูดเหนี่ยวนำแต่สิ่งดีๆ หากแม้นประสบทุกข์ก็จะหลุดจากความลำบากโดยพลัน การสวดบูชาพระคาถาเงินล้านให้ได้ผล ผู้สวดจะต้องเคารพพระพุทธเจ้า และสวดบูชาพระรัตนตรัย สวดไตรสรณคม และขอขมาพระรัตนตรัยอยู่เสมอ ปฏิบัติตัวให้อยู่ในศีล หมั่นอาราธนาศีลทุกวัน ยิ่งก่อนนอนยิ่งสำคัญค่ะ หมั่นทำบุญทำทานตักบาตรทุกวัน เมื่อสวดคาถานี้แล้ว ให้นึกภาวนาถึงคาถาเงินล้านจนสบายใจทุกวัน ทำจนจิตเป็นสมาธิ จะช่วงเช้าก่อนไปทำงาน หรือช่วงค่ำก่อนเข้านอนก็ได้ ขณะสวดพระคาถาเงินล้าน ให้ลืมความอยากได้อยากมี และให้ทำจิตตั้งมั่น มีสมาธิให้มากที่สุด โดยควรสวดทั้งก่อนนอนและตื่นนอน แรกๆอาจจะสวดเก้าจบ จากนั้นให้ค่อยๆเพิ่มจำนวนจะยิ่งเห็นผล นอกจากนี้ยังสวดได้ทั้งระหว่างวันหรือขณะขับรถ ก่อนที่จะเอาเงินเก็บหรือเอาเงินออกไปใช้ ให้สวดพระคาถาเงินล้านเก้าจบเสียก่อน สวดพระคาถาเงินล้านเรียกทรัพย์ เสริมความร่ำรวยกันแล้ว อย่าลืมมุ่งมั่นทำงานให้เงินทองไหลมาเทมา เพราะคาถาเป็นเพียงตัวช่วยให้เรามีสติมีสมาธิเพิ่มขึ้น เพื่อใช้แก้ปัญหาต่างๆ แต่สิ่งที่เรากระทำต่อเนื่องนั้น จึงจะทำให้ชีวิตเปลี่ยนแปลงไปในทางที่ดีได้นะคะ เรื่องราวที่นำเสนอนี้เป็นเพียงความเชื่อส่วนบุคคล โปรดใช้วิจารณญาณในการรับฟัง หากเห็นว่ามีประโยชน์ ฝากท่านผู้ฟังทุกท่านกดติดตาม กดไลค์ กดแชร์ เพื่อเป็นกำลังใจและเป็นสะพานบุญต่อไป และเพื่อเป็นการเปิดทรัพย์รับโชค ฝากท่านผู้ฟังพิมพ์สาธุ มาในช่องคอมเมนต์เพื่อเป็นกำลังใจ ขอให้ท่านผู้ฟังทุกท่าน จงมั่งมี เจริญรุ่งเรืองทั้งทางโลกและทางธรรม มีพลังบุญเพิ่มพูนมหาศาล มีเงินใช้จนเหลือเก็บ ไม่เจอไม่เจอคำว่าจน หลุดพ้นจากความทุกข์ทั้งปวง ขออนุโมทนาบุญกับทุกท่านค่ะ สุดท้ายนี้ ขอบพระคุณทุกท่านที่มีส่วนในการรับฟัง สวัสดีค่ะ